ล่าสุด ซานิ นิภาภรณ์มีบ้านได้เพราะหน้านี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถที่ความสวยมาไกลจริงๆ สำหรับซานิ นิภาภรณ์ที่เธอนั้นได้เปลี่ยนลุคจากสาวห้าวมาเป็นสาวสวยตัวเล็ก ทั้งหน้าและรูปร่างปังมากจริงๆ ล่าสุดซานิได้ออกมาพูดถึงฉายาที่ได้รับสวยร้อยหน้า โดยเธอนั้นได้เปิดใจว่า ภูมิใจที่สุดในโลกกับหน้าสวยมาไกล พร้อมทั้งยังได้บอกว่าทำสวยไปแล้วกี่ครั้ง อะไรมาบ้างแบบหมดเปลือกไม่มีกักเป็นครั้งแรก ช่วงนี้ผอมลงไปเยอะ ซานิบอกว่าใช่ค่ะผอมลงไป สิบเอ็ด กิโล ระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนก็ลดหลายวิธี มีทั้งให้คุณหมอคอยดูแลการกิน เหมือนเป็นเทรนเนอร์ ถ้าเป็นพวกออกกำลังกายก็จะเน้นพวกวิดพื้น และงานนี้ไม่ต้องเสิร์ฟให้เสียเวลา เพราะหนุ่มดีมอวดภาพคู่ลงอินสตาแกรมอวยพรวันเกิดฝ่ายหญิงหวานหยด เป็นอันชัดเจนว่าแรปเปอร์สุดหล่อคนนี้ คือหวานใจของสาวซานิตัวจริงเสียงจริง หนุ่มคนสนิทอย่างดีม สุภกิจ น้องเล็กแห่งวงแจ๊ส สปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับสาวซานิ อวยพรวันเกิดพร้อมแคปชั่นว่า Happy Birthday to you สุขสันต์วันเกิด โตขึ้นอีกปีแล้ว ดื้อน้อยๆลงหน่อย สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ยิ้มเยอะๆ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในทุกวัน น่ารักกับเขาแบบนี้ตลอดไป รักที่สุดในโลก